เกรซ อภิญญ์พิชชา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกล้งป๊าป๊ากันค่ะทุกคนก็คือแบบ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เนื่องมาจากว่านะคะ คือป๊าป๊าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้ทำสีผมนะคะ
คือทำสีผมได้แต่ไม่ให้ฉูดฉาดนะเกรซอะคือเหมือนยังเป็นแบบ
ใช่ เด็ก
วัยนักเรียนอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยคิดว่า
ป๊าป๊าก็เลยยิ่งไม่ชอบใหญ่
มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมานั่งแบบว่าทำสีผมอะไรอย่างเงี้ยอะ
ใช่อย่างมาม่าอย่างเงี้ยก็คือแบบป๊าป๊าไม่ให้มาม่า
ห้ามแบบสีแดงสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะต้องคีปลุกคุณแม่
ใช่ต้องแบบน้ำตาลดำอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ค่ะ
น้ำตาลเอออะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยได้
วันนี้เรานะคะ ก็เลยจะมาแกล้งป๊าป๊ากันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาขึ้นคลิปให้ดูก่อนนะคะว่าป๊าป๊าเนี่ยคิดยังไงเนาะก็คือเราได้ไปทำการแอบถ่ายมา <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะป๊าป๊าคะ
เอาไงลูกหืม
หนูอยากย้อมผมค่ะป๊าป๊า
ย้อมผมย้อมอะไรยังไงลูก
ก็หนูเห็นเพื่อนหนูเขาย้อมกันหมดเลยอะค่ะป๊าป๊าหนูก็อยากย้อมสีขาวเทา
ย้อมสีอะไร
อืมก็ก็สวยดีเนาะมามามาว่าช่วงนี้เขาแฟชั่นกำลังอิน
เงินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วโรงเรียนเขาจะให้เหรอมันผิดระเบียบป่ะลูก
ก็ตอนนี้มันเรียนออนไลน์อยู่ป๊าป๊าก็ทำได้ไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยวเปิดเทอมค่อยย้อมกลับไม่เป็นไร
ไม่เอาอ่ะป้าว่าไว้โตก่อนดีกว่าไหมตอนนี้มันยังไม่โตอ่ะ
โอ้ยแต่หนูอยากย้อมอ่ะป๊าป๊า
มามาว่าก็ไม่เห็นจะน่าเป็นไรเลยนะเพราะว่าเราก็เรียนออนไลน์อยู่บ้าน
อืมงั้นมันน่าจะปิดอีกนานแหละ
ไม่เอาอ่ะป้าว่ามันไม่เหมาะยังไม่ถึงเวลาไว้เวลาถึงเวลาก่อนแล้วค่อยนี่ก็ได้
อืมแต่หนูอยากย้อมอ่ะ
ไม่เอาไม่ให้ทำนะขออนุญาตป้าใหม่ก่อนทำเองนะยังไม่ถึงเวลา
ป้าเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะก็คือคลิปเมื่อกี้คือป๊าป๊าไม่เห็นด้วยอย่างมากนะคะ ก็คือ
ใช่รุนแรงรุนแรงนะคะ
ใช่เราก็เลยจะเอาจุดอ่อนป๊าป๊าตรงนี้นะคะ มาแกล้งเขาค่ะก็คือเราได้หนูได้ทำการให้มาม่านะคะ
อืม
ซื้อเป็นสเปรย์เปลี่ยนสีผมชั่วคราวนะคะ ก็คือแบบเอิ่มฉีดตอนนี้แล้วก็ล้างตอนนี้ก็คือออกเลยอะไรอย่างนี้ใช่
สระผมก็คือหายหมดเลยอะไรเงี้ย
อันนี้ที่เราซื้อมาเป็นสีสีขาวประกายหมอกนะคะ ก็คือแบบอ่ะโอเค เห็นชัดเจนไปเลยนะคะ สีแบบน้ำตาลดำอย่างเงี้ยกับขาวคือมันตัดกันนะคะก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
อืม ไปเริ่มภารกิจค่ะมัดผมครึ่งหัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะพ่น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 แบบเนี้ยแล้วเวลาเกสลงไปนะเกสก็เอาผมมาไว้ข้างหน้าหน่อยเขาก็จะได้เห็นเป็นแบบนางพญาจิ้งจอกอะไรเงี้ยอ่ะ
ใช่
เนี่ยสวยไหมคะตอนลงไปอ่ะเข้าใจว่าซ้อมกันก่อนสวยไหมคะเนี่ยคราวนี้เขากำลังฮิตแบบว่าทำสีผมแบบครึ่งหัวเห็นป่ะถ้าเกณฑ์มัดผมขึ้นอ่ะหรือปล่อยผมออกมาเกณฑ์ก็จะไปโรงเรียนได้ปกติไม่เจอเพื่อนเลยประมาณเนี้ยแต่ถ้าแบบรวบผมอย่างนี้ใช่ป่ะก็จะดูแบบสีแบบประกายหมอกบลอนบลอนเลยประมาณนี้เหมือนฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างนี้ซ้อมก่อนซ้อมก่อนเร็ว
นี่ป๊าป๊าเป็นไงคะสวยไหมคะเห็นไหมก็แบบเออก็ทำนิดนึงอย่างเงี้ยถ้าสมมติหนูปล่อยผมลงมันก็คือปิดหมดเลยเห็นปะไม่เห็นเป็นไร
ใช่ถ้าอยากจะลุกเรียบร้อยก็แค่ปล่อยผมลงมาผมสีดำมันก็จะปิดพร้อมยัง
โอ้ พร้อมค่ะ ป๊าป๊าคะเป็นไงสวยไหมคะป๊าป๊านี่เป็นไง
อ่ะป๊าป๊าบอกแล้วไงว่าอย่าไปทำนี่ทำมาทั้งหัวเลยเนี่ย
หัวไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้ยทำทำไมเนี่ยบอกแล้วไงว่าไม่ให้ทำไม่ใช่เหรอ ฮะ
ก็มันสวยดีอะป๊าป๊าไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้ยอะไรต้องถ่ายงานลูกค้าโอ้ย นัดเขาไว้แล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยวปิดเอาก็ได
แล้วผมเป็นแบบเนี้ย้
ก็เนี่ยเดี๋ยวปล่อยผมลงมามันก็ไม่เห็นแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
ทำทำไมทำทำไมแล้วโรงเรียนก็ไม่ว่าไงเออเรียนออนไลน์ต้องมีระเบียบป่ะ
ปิดผมลงไปมันก็ไม่เห็นแล้วไงไม่เห็นเป็นไรเลย
ดูดูดูลูก โอ้ยบอกให้ไม่ทำไง
เอาไงต่อเกสเปิดลงเปิดลง
ตามไปงอแล้วกันนะไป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 
อ่ะไปไปเราไปง้อกันดีกว่า
ใช่เราต้องไปเฉลยแล้วเดี๋ยวคนจริง ป๊าป๊า มันไม่เป็นไรเลยเห็นไหมเนี่ย
เป็นไรอะไรพูดไม่ฟังอะไรเลยเก่งแล้วใช่ป่ะ แล้วถ่ายคลิปทำไม
มันไม่เป็นไรเลยไง
หัวเราะหัวเราะแปลว่าอะไรวะ
มันไม่เป็นไรเลยมันคือสเปรย์เนี่ยป๊าป๊าอยากลองทำไหมเดี๋ยวหนูทำให้เดี๋ยวจะได้เป็นดอลลาร์ตัวที่สามนะ
ป๊าป๊าจะได้งอกทั้งหัว เหมือนผมเหมือนดอลล่าร์นะสุดที่รักของป๊าป๊าน่ารักออกเนี่ยเห็นไหม
อืม เนี่ยเห็นไหมไม่เป็นไรเลย
อันนี้มันคือสเปรย์อะไร
สเปรย์เปลี่ยนสีผมชั่วคราวป๊าป๊าเดี๋ยวไปสระก็ออกแล้วเอาไหมเดี๋ยวหนูลองทำให้
สนุกมากไหมสนุกมากไหมวันหลังก็พ่นให้ทั้งหัวดิเออไม่เอา
ป๊าลองไหม
สีผมอย่างกับดอลลาร์หัวก็สัก
ป๊าป๊าอย่าอย่าเย่มันกลับไปมันฟอง
ทำอะไร ยีหน้าเข้าไป
เป็นไงแกล้งคนอื่นเยอะดีนัก
เออ
ทีเขาแกล้งคือทำไม
อันนี้หนูมาเอาคืน
หน้าหงิกหน้างอ
เอาไหมป๊าป๊าผมงองๆเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกันให้หมดเลย
เออเป็นสี
ใช่ เอ้ยยายแย่งกันนักใช่ไหม ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคืนบ้างฝากไว้ก่อน
เออฝากไว้ตรงนั้นแหละ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปแกล้งพ่ออินเป็นไง
ใช่
สนุกไหม
ดูป๊าป๊า
ได้เวลาเอาคืนหัวอยู่
มันฟุ้งมันเหมือนเป็นกากเพชรด้วยอะมา
เออ โอเคนะคะ ก็หวังว่าวันนี้นะ ทุกคนจะแบบว่าสนุกไปกับพวกเราเนาะได้ทีแกล้งพ่ออินคืนบ้างสมน้ำหน้าชอบแกล้งเราดีนะ ดูดิหัวแม่อันยุ่งเลยนะ โอเค บ๊ายบายเพื่อนดีกว่า
บ๊ายบายค่ะ